ครับวันนี้เราได้รองเท้าจากทาง Breaker นะครับ เป็นรองเท้า Breaker X รุ่น SB Pro ผมได้รับจากทาง Breaker มาว่าให้ลองใช้เล่นกีฬาที่ผมเล่นอยู่แล้วคือเซิร์ฟสเก็ตนะครับ แต่หลังจากที่ลองใช้ดูรองเท้ารุ่นนี้มีความเบาที่ค่อนข้างเบาอยู่นะครับ แล้วรองเท้าคู่นี้มีความนุ่มที่กำลังดีเลยครับ ใส่ไปนานๆแล้วไม่เจ็บเท้าเลย พื้นรองเท้านี่นุ่มมากเลยครับ ถ้าเกิดเทียบกับรองเท้าพื้นเรียบทั่วไปรองเท้าคู่นี้ผมนับว่าก็นุ่มอยู่ในรองเท้าที่พื้นรองเท้านุ่มเลยครับ พื้นรองเท้ามีความยึดเกาะกับแผ่นได้ดี ผมได้ลองใช้แล้วค่อนข้างติดยึดกับแผ่นได้เลย ไม่หลุดเลยครับ รองเท้ามีความเบาอ่อนนุ่มดีมาก รองเท้ารุ่นนี้มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Play Like a Pro เป็นรองเท้าที่ผลิตขึ้นมาให้เราไว้เล่นกีฬา extreme โดยเฉพาะ มีการดีไซน์ที่ค่อนข้างดีครับผม ทาง Breaker ได้ดีไซน์ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไว้ให้ว่าเอาไว้ให้เราวาดอะไรลงไปให้บ่งบอกความเป็นตัวเองครับ ค่อนข้างมีสโลแกนแล้วก็มีไอเดียที่ดีเลยครับ รองเท้ารุ่นนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นครับผม เป็นรองเท้าที่มาพร้อมกับเชือกรองเท้า2คู่ สีขาวคู่หนึ่งสีดำคู่หนึ่งเผื่อคนที่ไม่ชอบสีขาวเพราะว่ามันจะสกปรกก็สามารถเอาสีดำมาใส่อย่างนี้ได้เลย ค่อนข้างดีเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อเชือกรองเท้าเพิ่มด้วย ก็นี่ครับ